เหตุผลใดที่มีส่วนทำให้เราเลือกที่จะทำวีเนียร์กับสักคลินิกหนึ่ง
น่าจะเป็นเรื่องคุณภาพค่ะ ใช้ได้ยาวนานคุ้มกับราคาที่จ่ายไป
ต้องเลือกหมอที่ทำให้เข้ากับใบหน้าเราและรอยยิ้ม คุณหมอต้องไม่เก่งแค่ศาสตร์ แต่ศิลป์ก็ต้องเซนส์ดีด้วย
จริงๆที่ไหนก็ได้นะคะ คิดว่าเดี๋ยวนี้ทำวีเนียร์ที่ไหนก็เหมือนกัน
ในคำว่าเหมือนกัน
Belix Dental เรากล้าที่จะแตกต่าง เพื่อให้ประสบการณ์และงานวีเนียร์เป็นคุณมากที่สุด
เราพร้อมมอบบริการวีเนียร์แบบครบวงจร ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาปรึกษา คุณหมอเฉพาะทางจะไม่เพียงแต่ดูความต้องการของแบบฟันที่เราพกไปให้ดูเท่านั้น แต่คุณหมอยังวิเคราะห์ไปจนถึงรูปหน้า รอยยิ้ม ไปจนถึงรูปฟัน การสบฟัน การบดเคี้ยว เพื่อให้แบบวีเนียร์ที่เราต้องการนั้นเข้ากับใบหน้าของเราและใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เมื่อเตรียมช่องปากจนพร้อมแล้ว ก็ถึงเวลาทำวีเนียร์ ซึ่งการทำชิ้นงานวีเนียร์ที่ Belix Dental จะมีอยู่ด้วยกัน สอง แบบ ได้แก่ การใช้เครื่องจักรขึ้นชิ้นงานระบบดิจิทัลที่ได้ความแม่นยำ และการออกแบบด้วยมือที่มีความคราฟต์ จุดเด่นของงานออกแบบดิจิทัล ผู้เข้ารับบริการจะได้เห็นภาพงานวีเนียร์ที่จำลองอยู่บนใบหน้าของตัวเองได้เลย ด้วยโปรแกรมที่จำลองภาพขึ้นมาให้เราได้เห็นบนจอ ทำให้เราได้เห็นตัวอย่างของตัวเองเมื่อใส่วีเนียร์แล้วทันที ขณะเดียวกันสำหรับชิ้นงานที่ออกแบบด้วยมือนั้น จะเป็นการทำ mock up ตัวอย่างสวมลงไปที่บนฟันของเราจริงๆ ทำให้การออกแบบงานประเภทนี้จะใช้เวลานานกว่า รวมถึงมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่า เนื่องจากต้องทำวัสดุขึ้นมาจริงๆ ไม่ใช่แบบจำลองดิจิตอลนั่นเอง ถึงอย่างนั้นการออกแบบชิ้นงานด้วยมือก็โดดเด่นตรงที่ผลลัพธ์เมื่อเสร็จสิ้นของการทำวีเนียร์ตัวจริง จะออกมาใกล้เคียงกับแบบ mock up มากที่สุด เพราะเป็นการขึ้นชิ้นงานจากการลอกเลียนแบบ mock up ที่ผู้เข้ารับบริการมีโอกาสได้ใส่มองดูตัวเองในมุมต่างๆ หรือวิดีโอคอลไปหาคนใกล้ตัวเพื่อปรึกษาเพิ่มเติมก็ทำได้ด้วย
วีเนียร์แต่ละคลินิกต่างกันอย่างไร ที่ Belix เรามองว่าการทำวีเนียร์ไม่ใช่แค่การกรอฟันคนไข้แล้วแปะเซรามิกค่ะ แต่มันเป็นการรวมกันของวิทยาศาสตร์และศิลปะ ประสบการณ์ของทีมงานทันตแพทย์ รวมถึงความเอาใจใส่ของช่างทันตกรรม เพื่อให้ได้ผลงานที่ออกมาตอบโจทย์คนไข้ทุกคนมากที่สุดค่ะ
Belix Dental ให้ผู้เข้ารับบริการทุกท่านสามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการ ตั้งแต่ในขั้นตอนปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นงานดิจิทัลหรืองานคราฟต์ เราสามารถทำวีเนียร์ได้ทั้งสองรูปแบบ หรือแม้กระทั่งต้องการลองทำทั้งสองแบบ ก็เป็นตัวเลือกที่สามารถทำได้เช่นกัน นี่คือความพิเศษที่ Belix Dental ตั้งใจมอบตัวเลือกให้ เพื่อปลายทางแห่งความต้องการที่ถูกใจที่สุด
ที่ Belix เราแตกต่างตรงที่เราให้บริการทั้งแบบดิจิทัลและ handcraft เทคนิคค่ะ
ปัจจุบันวัสดุที่ใช้ทำวีเนียร์มีหลายแบรนด์ ซึ่งต่างออกแบบผลิตภัณฑ์มารองรับทั้งสองเทคนิคนี้ และต่างแข่งขันกันในเรื่องความหลากหลายของความทึบและความใส เปรียบเหมือนงานกระเบื้องที่มี layer ความใสหลายชั้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ทำวีเนียร์ที่อยากดูดีขึ้น และดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด ราวกับเป็นฟันที่ไม่ได้ทำวีเนียร์มา การขึ้นรูปแบบ handcraft นั้นค่อนข้างมีความซับซ้อน ซึ่งต้องอาศัยความชำนาญของทั้งทันตแพทย์เฉพาะทางและช่างทันตกรรม ในการออกแบบและสร้างผลิตชิ้นงานให้ดูธรรมชาติที่สุด ด้วยการสร้าง layer เซรามิกหลายชั้นให้มีปลายฟันใส
แบบ handcraft ข้อดีคือการใช้ประสบการณ์ของช่างทันตกรรมในการแต่งปลายฟันให้ใสด้วยแก้วค่ะ เพื่อลอกเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด เพราะเปรียบได้กับงานฝีมือชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อชิ้นงานถูกขึ้นด้วยมือแล้ว มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีเรื่องจุกจิกเกิดขึ้นที่ต้องแก้ไข ซึ่งบางครั้งอาจจะยังไม่เนียบพอ ก็ต้องใช้เวลาในการแก้ไขให้ออกมาได้ผลงานที่ดีที่สุดค่ะ
ส่วนการขึ้นชิ้นงานวีเนียร์ด้วยการใช้ดิจิทัลเทคนิคนั้น สามารถเริ่มได้ด้วยการออกแบบรอยยิ้ม ด้วยการทำ digital smile design เพื่อให้ผู้รับบริการเห็นภาพร่วมไปกับคุณหมอ ว่าขั้นตอนในการรักษานั้นๆ ต้องมีกระบวนการอะไรเพิ่มบ้าง นอกจากนี้การขึ้นชิ้นงานวีเนียร์ด้วยระบบดิจิทัลจะแตกต่างชัดเจนกับงาน handcraft หลักๆ คือเรื่องของสี เพราะใช้เทคนิคในการ staining หรือ painting ถึงอย่างนั้นเมื่อเป็นงานดิจิทัลก็ช่วยลดการเกิดความผิดพลาดของการผลิตชิ้นงานลงได้มาก ด้วยความแม่นยำของระบบเครื่องจักร ซึ่งถือเป็นข้อดีของการทำด้วยเทคนิคดิจิทัลนั่นเอง และสิ่งสุดท้ายที่ผู้ทำวีเนียร์ให้ความสนใจมากที่สุด คงหนีไม่พ้นเรื่องความแข็งแรงของวีเนียร์ ปัจจุบันทุกวัสดุพัฒนาออกแบบมาให้บางลงแต่แข็งแรงขึ้น ตามวิศวกรรมวัสดุ เปรียบเสมือนกระเบื้องติดผนังหรือหินสังเคราะห์ในงานตกแต่งบ้าน ที่บางลงแต่ทนทานขึ้น
สำหรับหมอเองเรื่องความแข็งแรงไม่ใช่สิ่งที่หมอกังวลที่สุดค่ะ คุณควรกังวลเรื่องปริมาณฟันที่ต้องถูกกรอออกมากกว่า เพื่อให้ได้รอยยิ้มแบบที่คุณพอใจมากที่สุด หากว่าผู้เข้ารับบริการมีฟันยื่นหรือฟันซ้อน แล้วอยากทำวีเนียร์แต่ไม่อยากจัดฟัน แน่นอนว่าก็ย่อมถูกกรอฟันมาก ส่วนที่เรียกว่า enamel หรือเคลือบฟันก็จะเหลือน้อย โอกาสที่วีเนียร์จะมีขอบที่ไม่ดีหรือเกิดฟันผุขึ้นภายหลังก็จะมีมากกว่าค่ะ
ฟันของมนุษย์เรามีสามชั้นเหมือนผลแอปเปิล ชั้นนอกสุดหรือที่เรียกว่าผิวเคลือบฟัน โดยปกติแล้วชั้นนี้จะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สาม มิลลิเมตร ชั้นกลางหรือส่วนที่เป็นเนื้อฟัน และชั้นแก่นกลางซึ่งถือเป็นชั้นโพรงประสาทฟัน แต่ผู้ที่มีฟันซ้อนมากๆ อาจทำให้เราต้องกรอเยอะขึ้นเพื่อไม่ให้ซี่ฟันซ้อน และบางครั้งอาจทำให้กรอเข้าไปถึงชั้นเนื้อฟันได้ แม้ว่าจะไม่ได้ทำให้เสียวฟันเพิ่ม แต่กาวจะยึดที่จุดเนื้อฟันได้ไม่ดี และเป็นสาเหตุให้วีเนียร์ที่ติดอยู่หมดสภาพเร็ว
อย่างเคสนี้ผู้มารับบริการผ่านการจัดฟันมาแล้ว ฟันเรียงสวยดี แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี ก็สามารถทำวีเนียร์ได้เลยโดยที่กรอฟันน้อยที่สุดค่ะ
ที่ Belix Dental เรารับประกันความสามารถและประสบการณ์คุณหมอ ที่เข้าใจเรื่องการยึดติดชิ้นงาน และเทคนิคการผสมกาวเป็นอย่างดี รับรองการทำงานวีเนียร์มามากกว่าร้อยปาก เพื่อให้มั่นใจได้ว่าวีเนียร์จะอยู่กับเราอย่างเต็มประสิทธิภาพ และอวดความงามได้เต็มที่ ยิ่งรวมกับบรรยากาศของคลินิกที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่รีสอร์ท ยกระดับคลินิกทันตกรรมที่คุ้นเคยและเป็นภาพจำที่น่ากลัวของใครหลายๆคน ให้กลายเป็นความสบายใจ หมดกังวลด้วยการบริการและการเอาใจใส่ของพนักงานทุกคน ที่เข้าใจเรื่องของช่องปากเป็นอย่างดี ทำให้รู้สึกเหมือนได้รับความรักและการดูแลอย่างเต็มที่ ทำให้การทำวีเนียร์เป็นจนถึงบริการทันตกรรมต่างๆที่ Belix Dental ไม่ใช่แค่มั่นใจในผลลัพธ์ที่เข้ารับบริการเท่านั้น แต่ยังชื่นใจกับทุกวินาทีที่ก้าวเข้ามายังพื้นที่ของ Belix Dental อีกด้วย Belix Dental พร้อมมอบงานวีเนียร์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณอย่างแตกต่าง และละเมียดละไม ให้รอยยิ้มที่มั่นใจ และสะกดทุกสายตา